วัดพระธรรมกายแคนซัสสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยครับ พิธีกรรมภาคเช้านะครับ เริ่มด้วยคณะสงฆ์และสาธุชนกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งสมาธิของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรโทนี่กัลยาณมิตรทีน่า บทุมมี เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นคณะสงฆ์ได้เจริญชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล คณะท่านประธานถวายเครื่องไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ตามด้วยพิธีตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ครับ ภาคบ่ายคณะสงฆ์และสาธุชนได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร จากนั้นคณะท่านประธานได้ร่วมกันประกอบพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย และกล่าวคำอธิษฐานจิต เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับเป็นพิธีบูชาครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครบรอบ 105 ปี โดยผู้แทนคณะสงฆ์ได้น้อมนำพานธูปเทียนแพและพานพุ่มสักการะ วางหน้าด้านหน้ารูปภาพของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมาร ส่วนสาธุชนนะครับได้วางพานพุ่มดอกไม้ตามลำดับ ก่อนที่ทุกท่านจะได้มาตามระลึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารด้วยการรับชมสื่อวิดีทัศน์ประวัติวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ต่อด้วยพิธีทอดผ้าป่าเนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายครับ โดยมีท่านประธานคือกัลยาณมิตรบุญยูรุผักชี นอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการประกอบพิธี กล่าวคำถวายอาคาร 80 ปีหลวงพ่อธัมมชโย ประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรเพิ่มพูนจันทวงศ์ พิธีกล่าวคำถวายกองบุญคิลานเภสัชริยารักษาโรค ประธานนะครับคือดร.จุฑามาสุปันเทิง จากนั้นคณะท่านประธานและสาธุชนร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถานำคณะสงฆ์ให้พรเป็นภาษาบาลี ก่อนที่ทุกท่านจะได้ถ่ายภาพประวัติศาสตร์ร่วมกัน เพื่อตามระลึกนึกถึงบุญกุศลที่ได้ร่วมกันทำในครั้งนี้ครับ